สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูความแตกต่างระหว่างโคโลคาเซีย 2 ตัวค่ะ นั่นก็คือโคโลคาเซียแบล็คมาเบิลแล้วก็โคโลคาเซียมิดไนท์นะคะ 2 ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยค่ะ
ความแตกต่างระหว่างตัวโคโลคาเซีย แบล็กมาเบิลนะคะทุกคนกับตัว มิดไนท์นะคะเขาจะแตกต่างกันมีจุดสังเกตก็คือดูตรงก้านนะคะทุกคน ตัวแบล็กมาเบิลเนี่ยเขาจะเป็นก้านที่มีความออกสีม่วงๆนะคะแล้วก็จะมีขีดสีดำแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะใบเป็นพื้นใบสีเขียวค่ะแล้วก็จะมีลายออกเป็นสีดำนะคะทุกคนแบบนี้นะ สะดือออกเป็นสีม่วงนะคะสำหรับแบล็กมาเบิลเนาะแบล็กมาเบิลเนี่ยเขาก็จะให้หน่อเร็วกว่าตัวมิดไนท์นะคะ มิดไนท์เนี่ยเขาก็คือจะให้หน่อช้ากว่าแต่ว่าเป็นโคโลคาเซียฟอร์มสูสีกันนะคะทุกคน นี่นะคะ ตัวนี้แบล็กมาเบิล ลูกดกมากนะคะนี่ค่ะจะสังเกตนะคะที่สวนโคโลคาเซียหมานการ์เด้นเนี่ยเขาจะบำรุงโดยการใช้ปุ๋ยคอกนะคะทุกคนนี่นะหน้าดินก็คือจะคลุมด้วยปุ๋ยคอกเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะพาไปดู ตัวมิดไนท์นะคะ นี่นะคะมิดไนท์ฟอร์มนี้ที่สวนโคโลคาเซียหมานการ์เด้นนะคะเลี้ยงมาประมาณ3 เดือนแล้วนะคะทุกคน นี่ให้ลูกมาแล้วนะคะ ให้ลูกมา2แล้วค่ะ นี่นะเราจะพามาดูความแตกต่างของมิดไนท์กับแบล็กมาเบิลมิดไนท์เนี่ยตัวก้านของเขานะคะจะออกเป็นโทนม่วงอมเทานะคะทุกคนมันจะย้อนแสงหน่อยนะ ม่วงอมเทาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพื้นใบของเขานะคะก็จะเป็นสีเขียว ลายของเขาก็จะเป็นสีดำดูเผินๆคล้ายกันมากๆเลยนะคะทุกคน มิดไนท์เนี่ยเขาจะให้ลูกเหมือนให้ลูกช้ากว่าแบล็กมาเบิลนะคะ ฟอร์มสวยเหมือนกันค่ะใบสวยนะคะอันนี้เลี้ยงใต้สแลนนะคะทุกคนสแลน 50% นะคะตรงนี้ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ
คลิปนี้ต้องขอบคุณสวนโคโลคาเซียหมานการ์เด้นที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ